สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องอีกแล้ว พามาดูน้ำทะเล <laughs> น้ำทะเล น้ำทะเล โอ้ลมเย็นดี โอ้ยลมเย็นดีจักสิเว้าไทยเว้า อีสานพี่น้องเอ้ย สวย <coughs> ลมเย็นมาก ก้อนหิน ก้อนหินงาม ก้อนหินสวยๆเลย โอ้ลมเย็นมาก <coughs> สวย บรรยากาศดีมากเลย ลมเย็นมากๆ อืม สวยงามพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีสุดๆ <coughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลา ประมาณห้าโมงหกโมงนี่แหละ ก็พามาดู ทะเลเนาะ วิวทะเลสวยๆ <coughs> ลมเย็น สวยสวยดี ลมเย็นมากๆเลย น้ำไหลแรงไม่กล้าเดินลงไปเนาะกลัว ตกโขดหิน เดี๋ยวแข้งขาเจ็บอีก สวยอะ เป็นอะไรที่แบบ ถ้า ไม่มีขยะเนาะก็จะดีมากกว่านี้ มี เศษขยะค่อนข้างเยอะแต่ มองในกล้องก็อาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะแต่ว่าถ้าดูด้วยตาเปล่าเนาะก็จะเห็นขยะ ที่อยู่บนผิวน้ำค่อนข้างเยอะก็ทั้งหมดทั้งมวลก็มาจากฝีมือของ มนุษย์เรานี่แหละ ที่ทำลายธรรมชาติเนาะ จริงๆก็ถ้าช่วยกันดูแลสิ่งสวยงามเหล่านี้มันก็จะคงอยู่ ต่อไปยาวๆเนาะ ต่อไปยาวๆสวยจริงๆมองไปไกลๆก็ เห็นเรือยอชต์เนาะเรือยอชต์ ตึก โรงแรม ที่นี่ก็เป็นพัทยาแหละ พัทยายังไม่ได้ไปไหนเลย พัทยาสวยสวยถ้าใครมีโอกาสเนาะก็มาพักกันได้ พักที่พัทยา ห้องพักก็สวยสะอาด แต่ก็ต้องเลือกในสถานที่ด้วย บางที่ก็อาจจะเสียงดังรบกวนเนาะ เราก็ต้องเลือกว่ารีสอร์ทหรือว่าโรงแรมที่เราจะไปโอเคระดับไหนไม่ไม่อยู่ใกล้กับสถานบันเทิงอะไรประมาณเนี้ย ก็ต้องเลือกนิดนึงเนี่ยลมเย็นมากพี่น้องเอ้ยลมเย็นแฮงไม่รู้จะได้ยินเสียงพูดคุยบ่สวยสวย ก็ถ้าไม่ได้ยินเสียงพูดคุยก็ต้องขออภัยพี่น้องเอ้ย ลมเย็นดี สวย คลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะครับ ที่คอยให้กำลังใจกันมาโดยตลอดขอบคุณหลายๆ คลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละครับ พี่น้อง สวัสดีครับ